สวัสดีค่ะคุณพี่ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเราก็จะมาทำการล้างเห็ดนะคะ ก็มีเห็ดไข่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ไข่เห็ดละงูกนะคะ
เห็ด
ล้างค่ะไอ้ตรงน้ำก็จะเอาเกลือใส่ไปนะคะ
ปึ๊บ
นี่ค่ะเพราะจะได้ให้ล้างง่ายๆค่ะ ก็เลยต้องใส่เกลือนะคะ
ล้างคนด้วยเนาะ
จ้าล้างล้างเลยค่ะ ล้างให้สะอาดเลย นี่นะคะเราก็จะล้าง
แช่ไว้ก่อน
จ้าแช่ไว้เลยค่ะ
เอาตัวหนุ่มก่อน
อันนี้ก็คือเห็ดไข่นะคะ อันนี้นะ
ดอกสวยๆเลยดอกงามๆ
ค่ะแกงก็ได้นะคะ ไอ้ดอกบานๆมันก็เราก็จะปิ้งนะคะ แต่อันนี้ก็จะจะแกงนะคะ แกงเอาจ้ะ เห็ดไข่นะคะ อันนี้ดอกหนุ่มๆของเห็ดไข่ ถ้าเราแกงเราก็จะมีรสชาติที่หวานนะคะ พี่ใช่ไหม
ใช่
มันจะหวานนะคะอร่อย
แม่นแล้ว
หอมด้วยจ้ะ เห็ดไข่ก็จะหอมนะคะ
ล้างง่ายเด้อเห็ดไข่นะ
ล้างง่ายมากจ้ะ
มันนุ่มอยู่นะ
มันดินยังไม่เยอะเพราะว่าฝนไม่ได้ตกค่ะ มันก็เลย ดินจะแห้งอยู่นะคะ ตอนนี้ เราก็ทำเมนูจะจะแกงนะคะ ไอ้ดอกหนุ่มๆนี่ค่ะ แต่สำหรับดอกที่บานๆแบบนี้เราก็จะล้างแล้วก็จะเอาไปย่างปิ้งนะคะ เอาไปปิ้งแล้วก็จะมาป่นจ้า ทำได้หลายเมนูนะคะ เห็ดไข่เขาเรียกว่าเห็ด
หอม
มันก็จะหอมมากนะคะ แต่แม่ผู้ใหญ่ชอบนะคะ เห็ดละโงกกับเห็ดไข่แม่ผู้ใหญ่ซื้อเห็ดไข่ด้วยค่ะ เพราะว่าเห็ดละโงกมันก็ถ้าแกง แล้วแต่คนชอบนะคะ คุณป้า
จ้า
บางทีเขาก็ชอบแบบ
มันจะหอมมากนะ
ไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณป้ามาล้างช่วยแล้วนี่เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่ นี่ค่ะ คุณป้ายุนะคะ มาล้างช่วยพ่อผู้ใหญ่นะคะ
มันล้างไม่ยากหรอกเพราะว่ามันไม่มีฝนไม่มีดิน มันไม่มีดินจะติด
ใช่ค่ะ มันไม่ค่อยมีดินนะคะ อันนี้ก็คือไข่นะคะ ไข่เห็ดละโงกค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดไข่ค่ะ เราก็จะแกงรวมกันเลยนะคะ
เพราะว่ามันมีอันน้อยๆอันเล็กๆน้อย
จะอันเล็กละน้อยก็ไอ้ตื่มกันเนาะค่ะนี่ คุณป้าก็ล้างกับพ่อผู้ใหญ่จ้ะ
ยายลอง ยายลองได้เยอะอยู่ป่ะ
เนี่ยลองได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะค่ะพี่
ๆ <laughs> จงใจเมื่อย
ยังบ่มา
ป่านนี้ก็ยังมาไม่ถึงอยู่นะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้วไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะยายจำลองก็
แม่นเราเป็นลมแล้วบ่ป่านนี้
เป็นลมหรือยังก็ไม่รู้เนาะค่ะ
เบาหวานความดันขึ้นเลยบ่
แต่แม่ผู้ใหญ่ก็ขึ้นไลฟ์เพื่อนบอกว่าไอ้คุณพักพงศ์ก็บอกว่า แม่ยายจำลองกำลังมายังไม่ถึงค่ะแม่เพราะว่าไลฟ์สดมาด้วยไงคะพี่ก็เลย
เราเมยมาน้ำชา
ไม่ถึงเร็วดี
ว่ายางน้ำกองพร้อมเด้
นี่จ้ะ
อืม
อันนี้คือเห็ดไอ้บ้านเรานะคะ ออกแถวบ้านเราจ้ะ อันนี้ก็คือไอ้ลุงตาคายนะคะเพิ่นไปหามาจ้ะลุงยุค่ะ ก็เลยซื้อ
ลงค้ายไปหามา
จ้า
ก็ไม่มีเยอะหรอกนะจ๊ะ
แม่ผู้ใหญ่ชอบค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ไม่ได้เยอะนะคะ อันนี้ก็เห็ดละโงกค่ะอันนี้ก็ใกล้จะบานแล้วนะคะอันนี้เนาะคุณป้า
เออมันบานแล้วเมื่อเช้านี้ตูมอยู่ดู
แต่ว่าแซ่บหลายค่ะแซ่บหลายจ้ะ เอามันบานนะคะให้มันบานบานมันจะได้เยอะๆเลยค่ะ
เมื่อเช้านี้ <laughs>
คันมันหนุ่มมันได้น้อยอ่ะบานบานมันนะคะจะได้สดน้ำหลายๆนะคะ
จากโอ้ยน้ำใสค่ะอ้อไหนแล้ว
โอ้อันนี้ของผู้ใดนะคะคือเห่าแท้เนาะ แล้วเราก็จะนำไปแกงนะคะ
มากินเด้อพ่อผู้ใหญ่บ่ได้กินเด้อเห็ดละโงกนะ
จ้าเดี๋ยวแกงก็จะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะตอนนี้ก็คือทำแบบล้างไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ผัดชีแกงรวมกันได้เนี่ย
รวมเลยค่ะทั้งเห็ดไข่แล้วก็เห็ดละงูกนะคะเห็ดหอมของเอิญนะคะคุณป้า
หอมแต่เด้อปิ้งนะขนาดปลาปิ้งอยู่เตานะหอมแท้
จ้า แล้วเราจะไปดูที่ปิ้งนะคะไปดูที่ปิ้งก่อนจ้ะ
ปิ้งหอมๆเลย
ไอ้ที่บานๆเราก็จะปิ้งจะย่างนะคะโอ้ยมัน
บอกเป้เป้มาหากับกินตำเห็ดเด้อ
สร้างมาน้อยเนาะค่ะเนาะ สร้างมาน้อยเห่าหลายจ้ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะมาดูนะคะ ว่าเขาเราจะย่างกันยังไง นี่ค่ะที่เราย่างกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะย่างเห็ดไข่นะคะปิ้งย่างเห็ดไข่โอ้ยหอมมากเลยค่ะตอนนี้หอมมากเลย นี่ก็คือได้ที่แล้วนะคะใกล้จะสุกแล้วค่ะเพราะว่า มันก็เหี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้คุณพ่อผู้ใหญ่ล้างดีกว่านะคะอันนี้ก็คือได้ที่แล้วนะคะก็จะนำไปป่นนะคะเหมือน เหมือนป่นปลาแห้งนะคะแล้วก็จะตำตำตำ ตำให้ละเอียดแล้วก็จะเอา ชูรสนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะชูรสน้ำปลาหรือว่าน้ำปลาร้าแล้วก็หอมนะคะ
เพราะมันละเป็น เนื้อมันละหวานเด้อเห็ดไข่
เพราะว่าเห็ดไข่มันก็หวานอยู่แล้วค่ะนะคะ
ปกติเราปลาต่ำมันไม่ซื้อนะ
เนาะถ้าถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะใช่ไหมคะป้าเพราะว่ามัน
เออไม่ได้ใส่เยอะหรอก
เนื้อมันหวานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เนื้อมันหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้
จ้าอันนี้ก็อยู่ใต้ร่มมะม่วงนะคะเพราะว่าเห็ดคุณป้าก็ใกล้จะสุกแล้วหนูไปดูเมื่อตะกี้นี่ค่ะ สักพักก็เอาไปป่นได้เลยนะคะ พอดีอ้อค่ะพอดีอ้อตอนเทงค่ะอันนี้ แล้วก็ไอ้ที่บานๆก็จะเอาไปป่นเลยค่ะ เดี๋ยวคุณป้ายกลงค่อยจะขึ้นต่อประมาณนี้ คุณสาวป่านนะมาทางใดเด้อค่ะ
เราก็จังก็คือ ยูทูบเบอร์พวกกันเนาะ
ล้างเห็ด
ล้างเห็ดใครเห็ดละโงก นี่ค่ะ เดี๋ยวจะนำเห็ดไข่ไปปิ้งไปย่างนะคะต่อไป
หอมแท้
หอมเถอะเนาะค่ะเนาะ
หอมแล้วมันอ่อนๆแล้วเนี่ย
ขนาดยังไม่ทันปิ้งก็หอมนะคะ คันปิ้งแล้วจะขนาดไหนนะคะอร่อยมากแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะทำเมนู แกงเห็ดไข่แล้วก็จะไปปิ้งนะคะแล้วก็จะตำป่นเห็ดไข่นะคะแล้วก็จะกินตอนเที่ยงกันเลยจ้ะ
ตอนนั้นน่ะดอกแข็งๆวันนั้นละปลายางน่ะเอาไปขายได้ได้ขายเถอะนะ
โอ้ได้ขายดีเนาะค่ะเนาะ
นะคนอันตานาบานลุงพล
หน้าบ้านลุงพ่นบ่คะแต่สมัยก่อนบ่คะแต่มือใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ
โอ้ ปีก่ายเนี่ยละมือใหม่ๆนะปีก่ายนี่นะมันออก
โอ้ป้าเพิ่นได้ขายดีได้ค่ะ
ได้ขายเนี่ยห้าดอกหรือสี่ดอกห้าสิบบาทปิ้งเรียบร้อย้นะ
โอ จ้าพ่อซื้อค่ะ
พร้อมกินอืม
พ่อซื้อพ่อซื้อเห็ดไข่เห็ดเห็ดอันพ่อซื้อหันแล้วห้าไปก็ซื้อแล้วก็เอาไปตำเลยนะคะเพราะว่าคุณป้าปิ้งย่างให้แล้วเด้ค่ะ
ซื้อแล้วก็ตำเลย
นี่ค่ะ โอ้อันนี้ดอกไฟมาทั้งเลยดอกไฟนี่
ดอกไฟก็มาเป็นสวนยาง
สาวดอกไฟ <laughs> มาจากสวนยางนะคะดอกไฟนี่ค่ะ สุนัขเพื่อนบ้านนะคะสีขาวเดินไปแล้วจ้ะ มาซื้อเนื้อแห้งบ่
เออบ่หกบ่
จ้านี่ค่ะ ถ้าถ้าบางทีก็จะมีเห็ดละโงกเหลืองนะคะอันนี้ก็จะมี
ฝนตกลิ้นมันจังละได้
เห็ดละโงกขาวจ้าอันนี้ เอาเนื้อแห้งบ่จ้า พอ
หกได้หนูหวายบ่
เก็บลงถังแล้วจ้า
ได้หนูหวายอยู่บ่
ฮะ โอ้ส้มพักหันก็ได้จ้าได้อยุ่น มาโทกก็ได้จ้ามาโทกก็ได้ยาต่ำก็ได้ เก็บห่อถังละค่ะอาหาร
เอาผ้าเอาเด้อ
จ้าเดี๋ยวจะผ่าเอาค่ะ ขอบคุณคุณป้ามากนะคะเดี๋ยวคุณป้าจะเอาขึ้นไปย่างให้แต่อันนี้เราจะแกงนะคะเห็ดละโงกกับเห็ดไข่น้อยนี่ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ช่องพ่อนิ่มกกอกนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าคุณพี่
สวัสดีครับ